Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of
สวัสดีครับ ผมตะโมโนสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ผมในเกม Cabal Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเทคนิคของการตีบวกนะครับสำหรับใครที่อยากตีบวกอาวุธให้บวกสูงๆนะครับ วันนี้เรามาดูกันครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปนะครับ เราก็มาดูกิจกรรมดีๆของทางเกม Cabal Mobile ก่อน ซึ่งจะมีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ หก กรกฎาคม หกห้า นะครับ ก็คือกิจกรรมลุ้นไอเทม rare นั่นเอง ซึ่งนะครับกิจกรรมนี้จะให้เรานะครับซื้อ Random Box นะครับที่ Cash Shop นั่นเอง ซึ่งราคา ยี่สิบ for Gem นะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราเปิดเราจะได้ Red Core Green Core แล้วก็ Blue Core นะครับสำหรับ Red Core Green Core Blue Core ถ้าเกิดเราสะสมครบ สิบ ชิ้นนะครับ สามารถที่จะแลกไอเทมได้นั่นเอง ซึ่งมีหลายอย่างและยังสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาที่เรานะครับไปวางหินอัปเกรดขายนะครับ อย่างเช่นเป็นอัปเกรดระดับต่ำนะครับ ระดับกลาง ระดับสูง แล้วก็ที่เป็นอัปเกรดตัวสูงสุดนะครับ ว่าในส่วนของอัปเกรดที่เป็นระดับต่ำหรือว่าระดับกลางนะครับทำไมถึงยังขายได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นชุดนะครับที่สำหรับคนเลเวลสูงๆนะครับ ถ้าเกิดเป็นบวกนะครับ อย่างตัวนี้นะครับไอเทมนะครับที่เป็น จี สาม นะครับ ก็สำหรับไอเทมที่อัปเกรดนะครับ ก็จะเป็นอัปเกรดสีขาวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ ในส่วนของการอัปเกรดนะครับนี่ครับ ผมจะลองเลือกให้ให้เพื่อนๆดูนะครับนี่ครับ แล้วทำไมนะครับ คนถึงยังซื้อหินอัปเกรดที่เป็นหินอัปเกรดระดับต่ำหรือว่าหินอัปเกรดระดับกลางนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะดูกันอันดับแรกนะครับสำหรับคนที่เขาซื้อนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะครับ เพราะว่านะครับเขาจะใช้ในการอัปเกรดไอเทมเพื่อเพิ่มโอกาสในการตีบวก เพิ่มยังไงใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้อ่ะมาดูกันครับ ก็คือนะครับให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ สมมุติว่าผมจะตีบวกไอเทมนะครับ อย่างเช่น ตัวนะครับไอเทมที่ผมจะตีบวกเนี่ย ผมจะให้ดูอย่างเช่นตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับจะใช้หินอัปเกรดระดับกลางนะครับ ก็กดไปครับจะเป็นบวกหนึ่งนะครับ นี่ครับเดี๋ยวบวกให้ดูนะครับอ่ะอันนี้สังเกตนะครับ ตีบวกล้มเหลวนะครับ เพื่อนๆให้สังเกตตัวนี้ครับคะแนนอัปเกรดนะครับ ซึ่งตรงนี้จะได้มา สี่ร้อย นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆตีบวกติดนะครับอ่ะดูนะครับ สมมุติว่าตีบวกติดนะครับ นี่ครับอ่ะอันนี้ผิดผิดพลาดอีกนะครับ เป็น เจ็ดร้อย นะครับ ขึ้นมา เจ็ดร้อย นะครับอ่ะตีบวกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตีบวกอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าสังเกตดูแต้มนะครับ นี่ครับ แต้ม เจ็ดร้อย จะหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมอยากตีไอเทมตัวสูงๆ ก็คืออย่างเช่นบวกแปดนะครับอ่าถ้าเกิดผมจะตีไอเทม จี สิบสาม นะครับ จะมีโอกาสบวกหนึ่งนะครับ แต่ว่ามีโอกาสติดลบนะครับหนึ่งหรือว่าลบสองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเพิ่มโอกาสผลลัพธ์ในการตีบวกนะครับ ก็จะต้องใช้ไอเทมพวกนี้นะครับ เพื่อสะสมแต้มสำหรับแต้มนะครับ เดี๋ยวผมจะตีบวกให้เพื่อนๆดูให้ คือคนที่เขาจะตีบวกไอเทมที่เป็นเลเวลบวกสูงๆนะครับ ที่บวกสูงๆเนี่ยเขาจะใช้วิธีนี้นะครับ ก็คือนะครับ ตีบวกติดต่อกันนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดเรานะครับ ตีบวกผิดพลาดนะครับอ่ะผมลงทะเบียนตัวนี้นะครับ เราตีบวกผิดพลาดนะครับ ถ้าเกิดเราสะสมแต้มนะครับ ได้ เจ็ดร้อย คะแนนนะครับ ก็จะมีโอกาสตีบวกติดเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดเรามีคะแนน หนึ่งพันสองร้อย แต้ม ก็จะมีโอกาสตีบวกติด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราตีบวกนะครับ แล้วได้คะแนนอัปเกรดเนี่ย สองพันห้าร้อย ถึง สองพันเก้าร้อย แต้ม ก็จะได้มีโอกาสตีบวกติด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดนะครับ เราตีบวกได้คะแนน สามพัน ถึง สี่พันห้าร้อย ขึ้นนะครับ จะมีโอกาสตีบวกติดนะครับ เก้าสิบห้า จนถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เขาจะตีบวกอาวุธสูงๆนะครับ นี่ครับ อย่างเช่น จี สิบสาม นะครับ ที่เราจะไปตีบวกกัน เขาจะไม่นิยมเอาไอเทมพวก จี สิบสาม มาตีบวก เพราะว่ามันใช้อัปเกรดคอนะครับ ที่เป็นระดับสูงนะครับ มันจะเป็นระดับสูงซึ่งราคามันจะแพงกว่าพวกอัปเกรดคอที่เป็นระดับต่ำหรือว่าระดับกลางนะครับ วิธีก็คือเขาจะตีบวกพวกนี้ครับ พวกไอเทมบวกสูงๆนะครับอ่าพวกไอเทมที่ G ไม่สูงเนี่ยครับ ตีบวกไปนะครับ แล้วเพิ่มแต้มเพื่อเพิ่มโอกาสอ่ะผมจะลองทำให้ดูครับ ตอนนี้มี หกร้อย แต้มนะครับ ก็พยายามให้ตีบวกให้แตกนะครับ อย่าให้ติด เพราะว่าถ้าติดเมื่อไหร่นะครับ แต้มอัปเกรดจะหายนะครับ เป็นศูนย์เลย เห็นไหมครับ อ่า เราจะต้องตีบวกนะครับ ให้มันเป็นแต้มสูงๆไว้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะตีบวกได้ไหมนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ ตอนนี้หินอัปเกรดหมดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้ อ่า ลบหนึ่งครับ อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูตัวนี้แล้วกันนะครับ ผมจะลองกับไอเทมที่ผมบวกแปดนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ตอนนี้มีห้าร้อยแต้มนะครับ ห้าร้อยแต้มผมจะตีบวกไปเป็นบวกเก้านะครับ อ่า ลองดูครับ อ่า สำเร็จนะครับ ก็เลยได้บวกเก้านะครับ ถ้าตีบวกอีกนะครับ อันนี้คือได้นะครับ อ่า ตีบวกอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับสำเร็จอีกนะครับ ก็เลยไม่เห็นแต้ม แต่ว่าถ้าเกิดแบบนี้นะครับ พอดีหินอัปเกรดผมน่าจะหมดแล้วนะครับ ถ้าเกิดแบบนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนสังเกตตามที่ผมบอกว่า ถ้าเกิดคนที่จะตีอาวุธเลเวลสูงๆ ก็คือ จี สาม เนี่ย เขาจะไปตีพวก ไอเทมนะครับ ที่เป็น G ต่ำๆก่อนนะครับ เพื่อสะสมแต้มมาเรื่อยๆนะครับ พอสะสมมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับ สมมุติว่าผมสะสมได้ สองพันห้าร้อย แต้มนะครับ มีโอกาสตีติดนะครับ ตีบวกติดเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะไปเปลี่ยนนะครับ เป็นอาวุธ จี สิบสาม ไปตีบวกนั่นเอง ก็จะทำให้ผมสามารถ ตีบวกติดได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครสะสมแต้มนะครับ โดยการตีบวกพวก อาวุธ หรือว่าไอเทมระดับต่ำๆเนี่ย ไปสะสมได้จนถึง สามพัน ถึง สี่พันห้าร้อย แต้มนะครับ ก็จะสามารถตีบวกพวกนี้นะครับ โอกาสสำเร็จ เก้าสิบห้า ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับว่าเนี่ยครับ การสะสมแต้ม มันมีประโยชน์ ที่จะทำให้เราตีบวกอาวุธที่เป็นระดับสูงๆเนี่ยไปจนถึงบวก สิบห้า ได้นั่นเอง อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ ก็เพื่อนๆใครอยากบวกติดระดับสูงๆนะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้นะครับ ไปใช้ดูรับรองว่ารับรองว่าตีบวกติดง่ายแน่นอนครับ ครับ ถ้าใครอยากเล่นเกม Cabal Mobile นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นได้โดยลิงก์โหลด ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ